สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพขอเสนอรายการ คลินิกหมอความ
วันนี้นำเสนอเรื่องการขอประกันตัว ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังอาจจะมีประสบการณ์ หรือญาติพี่น้องมีประสบการณ์ในการถูกจับ คือถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับ แล้วเราจะขอประกันตัว ไอ้เรื่องขอประกันตัวนี้เป็นความรู้ที่หลายๆท่านอาจจะยังมีไม่มากพอ วันนี้คลินิกกฎหมายจะมาขยายเรื่องนี้ครับ ข้อที่ 1 ท่านผู้ฟังซึ่งเป็นผู้ถูกจับมีสิทธิ์ขอประกันตัวได้ตลอด 24 ชั่วโมง ข้อที่ 2 การขอประกันตัวของท่านผู้ฟังมีอยู่ 3 แบบ แบบที่ 1 คือไม่ต้องมีหลักประกัน ตัวผู้ต้องหาหรือตัวท่านผู้ฟังซึ่งเป็นผู้ต้องหา ก็จะต้องสาบานว่าจะมาตามหมายเรียกนะ คือจะต้องสาบานต่อพนักงานสอบสวนว่าจะมาตามหมายเรียก อันนี้ใช้เฉพาะความผิดที่มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือในกรณีที่จะต้องมีหลักประกัน คือมีข้อผูกมัดว่าถ้าเรียกตัวต้องมา ถ้าหากไม่มาจะต้องเสียค่าปรับ ประการที่ 3 คือมีประกันและหลักประกัน คือจะต้องมีเงินสด หลักทรัพย์ หรือบุคคลมาค้ำประกัน ทวนกันใหม่นะครับ การขอประกันมี 3 แบบ 1. ไม่ต้องมีหลักประกัน แต่ต้องสาบานตัวว่าจะมาตามหมายเรียก อันนี้ใช่เฉพาะโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี เรื่องที่ 2 ต้องมีหลักประกัน คือมีข้อผูกมัดว่าถ้าเรียกตัวท่านผู้ฟังมาแล้วจะต้องมานะ ถ้าไม่มาจะต้องเสียค่าปรับแน่ๆ และประการสุดท้ายมีทั้งหลักประกันและมีทั้งการประกัน คือจะต้องมีเงินสด มีหลักทรัพย์ เช่นโฉนดที่ดิน หรือบุคคลมาค้ำประกัน ทั้ง 3 แบบนี้ก็ใช้ในการขอประกันตัวครับ การขอประกันตัวนั้นทำได้ทั้งต่อตำรวจ ทั้งต่ออัยการ และทั้งต่อศาล เพราะฉะนั้นในทุกๆชั้นก็จะสามารถขอประกันตัวได้ใน 3 แบบนี้ครับ ประการที่ 4 ท่านผู้ฟังเองเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ขอประกันตัว ก็อาจจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับท่านผู้ฟัง ซึ่งกฎหมายให้สิทธิ์ในการขอประกันตัวท่านผู้ฟังด้วย เช่น คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาญาติ ตัวท่านผู้ฟังเองก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ขอประกันตัว เพราะฉะนั้นใช่ว่าแต่จะเฉพาะตัวท่านผู้ฟังเท่านั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านห่วงใย ท่านก็จะเข้ามาได้ หรือสามีภรรยาของท่าน คู่สมรสท่านมีความห่วงใยก็เข้ามาได้ หรือแม้แต่ญาติของท่านลุงป้าน้าอา ก็มีความเห็นอกเห็นใจท่าน ก็จะมาขอแสดงตัวเพื่อขอวางหลักทรัพย์เพื่อประกันตัวท่านได้ ท่านฟังต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับ บัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ต้องมีเลย ทะเบียนบ้าน กรณีที่มีการยื่นแทนจะต้องมีใบมอบอำนาจด้วยนะครับ ซึ่งใบมอบอำนาจนี้ก็จะต้องมอบอำนาจให้สามารถมายื่นเอกสารเพื่อท่านได้ โฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินนี้เป็นหลักเลยครับ โฉนดที่ดินนี้จะต้องรับการประเมินจากเจ้าพนักงานที่ดินแล้วนะครับนส3เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ต่างๆเช่นเงินสดสมุดเงินฝากธนาคารตั๋วเงิน พันธบัตรรัฐบาลต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นหลักประกันซึ่งจะนำมาใช้ในการขอประกันตัว ประการสุดท้ายครับ การที่จะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ จะดูจากความหนักเบาของข้อหาครับ พยานหลักฐานเป็นอย่างไรรูปคดีเป็นอย่างไรความน่าเชื่อถือของหลักประกันมีแค่ไหนการให้ความร่วมมือของท่านผู้ฟังเป็นอย่างไรพฤติกรรมของท่านผู้ฟังเองและนโยบายของรัฐ หรือรัฐบาล จากนั้นก็จะแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ต้องหาหรือตัวผู้ฟังทราบโดยเร็วว่า จะสามารถประกันตัวได้หรือไม่ได้
ติดตามรับฟังรายการคลินิกหมอความที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยพายัพ FM 101.75 MHz